เขารักฉัน เขาไม่รักฉัน เขารักฉัน มันคือพรหมลิขิต เห็นมะเห็นมะ เธอบอกว่าเธอไม่รักฉันไง เธอนี่ติงตองจริงๆ ดอกเดซี่มันไม่เคยโกหกใครหรอกเนาะ การออกเดทในร้านอาหารดีๆ กินพาสต้าแสนอร่อย จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกล่ะใช่ปะ การกินสปาเกตตี้จากจานเดียวกันคือที่สุดของความโรแมนติกแล้วล่ะเนาะ เราเหมือนมาจากหนังเรื่องไทม์ไวกับไอ้ตูบเลยอะ มันคือการ์ตูนที่เกี่ยวกับความรักที่ฉันชอบมากๆ อีกนิดเดียวริมฝีปากของเราก็จะได้สัมผัสกันละ <laughs> อุ๊ย วันนี้มันมีบางอย่างผิดปกติแฮะ ซอสมันเยอะเกินไป ปากเลอะซอสมะเขือเทศเต็มไปหมดเลย ว่าแต่ผ้าเช็ดปากของฉันอยู่ที่ไหนซะล่ะ อย่าอย่าอย่าเพิ่งมองฉันได้ไหม คุณไม่มีวันลืมเรื่องโรแมนติกในโรงเรียนได้เหรอ เขาประกาศว่าคุณสองคนเป็นแฟนกันต่อหน้าเพื่อนทั้งห้องเลย ความรู้สึกมันดีมากๆ เมื่อเพื่อนร่วมห้องต่างก็ยินดีกับคุณจากใจจริง และเขาดูแลคุณเป็นอย่างดีและทำตัวเป็นสุภาพบุรุษสุดๆ สาวๆคนอื่นๆจะต้องอิจฉาตาร้อนแน่ๆ น่าเสียดายที่เรื่องนี้นานมากๆจะเกิดขึ้นสักที ความจริงอย่างนั้นเหรอ โอ้โอข้อความ เอามานี่มา ไหนดูซิว่าเขียนไว้ว่ายังไง <laughs> เขาขอเธอออกเดท <laughs> นี่นี่ทุกๆคน ตลกชะมัดเลยอ่ะ <laughs> ดูสิ นั่นใคร นั่งอยู่ตรงนั้นไง กำลังจออุบอ จุบกัน อืม ว่าแต่จูบเป็นหรือเปล่าเหอะ เร็วเข้าเร็วเข้า โชว์ให้พวกเราดูหน่อยสินะนะ น่าอายจัง ฉันเลยอยากจะมุดดินกันหนีจริงๆ อืม แย่ชะมัดเลยเนาะ แงนมองฟ้า เฝ้ามองก้อนเมฆ เคียงข้างคนที่คุณรัก และไม่มีใครอื่นอยู่ใกล้ๆ อู้ ดูนั่นสิ เมฆก้อนนั้นเหมือนหัวใจเลย มันเป็นสัญลักษณ์ของความรักของเรา ฉันรักเธอมากๆ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน ความรักช่างหอมหวานเสียเหลือเกิน อ้อ เอา การกลับเข้าสู่ความเป็นจริงมันช่างเจ็บปวดอะไรเบอร์นี้ ขอโทษทีนะ ทำไมจะต้องเป็นตอนที่แย่ที่สุดทุกทีเลยนะ ในสวนนี้ก็มีคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ ทำไมทำไมเด็กๆถึงได้ส่งเสียงดังกันขนาดนี้นะ ทุกๆคนก็คุยจ้อแจ๊กันไม่ยอมหยุด เพลงก็ห่วยแตก เย็นนี้มันเลวร้ายมากๆ รู้อย่างนี้เราไปดูหนังกันดีกว่าเนาะว่ามะ อาอาอาในที่สุดก็ถึงวันเกิดเธอสักที แล้วนั่นเสียงอะไรที่มันดังมาจากข้างนอกหน้าต่างอะ โอ้ว้าว ดอกไม้ ลูกโป่ง และเพลงอันไพเราะเสนาะหู ฉันฝันถึงวันเกิดแบบนี้มาตลอดชีวิต ที่รัก เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธออยู่ข้างๆ แต่โชคร้ายที่ปกติแล้วเราจะต้องเจอเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ต่างหาก ว้าย อืม นั่นอะไรน่ะ อีฮีแหละ ร้องเพลงอะไรเนี่ย ห่วยแตกชะมัด เธอเลือกเพลงได้แย่มากๆ รู้ตัวปะ แต่ว่าในภาพนั้นคือใครกัน มันก็ไม่น่าจะใช่ฉันนะ โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเป็นฉัน นี่เธอสะกดชื่อฉันผิดด้วยซ้ำ โอเค
Oh.
พอกันที คอนเสิร์ตจบละ ไปเที่ยวกลางคืนที่ผับบาร์มีดนตรีเจ๋งๆ แต่เธอคนนี้กลับรู้สึกเบื่อ อุ๊ยอุ๊ยผู้ชายหล่อเหลา เขามองมาทางนี้ด้วยอ่ะ ไว้ไว้เขาเดินมานู่นแล้ว เฮ้ย ตื่นเต้นจัง ก็ต้องแน่นอนว่าฉันอยากจะเต้นรำ เขาจะต้องชวนฉันแน่ๆ อ่ะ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 เอาเอา เขาแค่มาสั่งเครื่องดื่มหรอกแล้วเนี่ย เจ็บปวดสิเหลือเกิน ฝันสลายซะแล้วเราเงา ใครล่ะจะไม่อยากได้รับช่อดอกไม้สวยๆใช่ปะ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี ยิ่งมีรสนิยม และก็ต้องแน่นอนว่ายิ่งแพงก็ยิ่งดี นี่คือการแสดงออกถึงความรักที่ใครๆก็ต้องชอบ อืม ว่าแต่เขาอยู่ไหนเนี่ย จะต้องให้เรารออีกนานแค่ไหนกันฮะ โอ้หวัดดี โอ้ว้าว ดอกไม้สวยจัง ให้ฉันเหรอ อืม กลิ่นหอมดีจัง ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะมีแฟนที่เอาอกเอาใจแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วเหตุการณ์มันจะแตกต่างไปอะดิ อ้าว ว่าไง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน อืม นั่นอะไรน่ะ ดอกไม้สดมันน่าจะดีกว่านะ นี่มันก็สวยดีอยู่หรอก แต่ดูไม่ค่อยน่าปลื้มเลยอะ แถมกลิ่นก็ไม่หอมซะด้วย เอามาให้ฉันทำไม และแล้วก็ได้เวลาเตรียมตัวไปเดท ความคาดหวังก็คือ แต่งหน้าสวยๆ ทำผมเลิศๆ ใส่รองเท้าส้นสูง ฉีดน้ำหอมกลิ่นหวานๆ อืม ฉันว่าฉันพร้อมละ ฉันดูเปรี้ยวสุดๆไปเลยล่ะ ว่ามะ เขาจะต้องอดใจไม่ไหว และจะต้องเป็นของฉันอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ความเป็นจริงก็คือ ลิปสติกสียิ่งสดก็ยิ่งดี ทีนี้ก็เขียนคิ้วให้ชัดๆเขียนให้มันรับกับโหเฮงหน้าซะหน่อยเอาล่ะดูดีละว้ายฉันสายแล้วทาอายแชโดว์นิดนึงอ่ะแบบนี้แหละที่เรียกว่า smoky eye แล้วก็ต้องสวมรองเท้าส้นสูงปี๊ดไปเลยอ่าว่าแต่มันต้องใส่ยังไงนะ โอ้ไม่ไม่ไม่เครื่องสำอางหนาเตอะเลยวันนี้มันคงไม่ใช่วันของฉันจริงๆแล้วเนาะสงสัยจะต้องอยู่บ้านแล้วละมั้งถ้าเป็นแบบเนี้ย ว้าวพระอาทิตย์ตกดินสวยจังโรแมนติกโรแมนติกที่รักดูสิสวยจังเลยมันเหมือนฉากในหนังเรื่องไททานิกเลยอะเนาะว่าปะท้องฟ้าสวยงามฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรมาทำลายช่วงเวลานี้ได้เรารักกันดีและจะรักกันตลอดไปเอ้าอะไรเนี่ยฉันจะตกอยู่แล้วนะเอาออกไปทีช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนทำร้ายฉันนั่นกลิ่นอะไรน่ะอีใช่ขยะหรือเปล่าน่ะ อุ๊ยไม่อยากจะเชื่อเลย การเดทออนไลน์ก็เป็นเรื่องสนุกสนานได้เหมือนกันนะ เราคุยกันมานานนานจนรู้สึกว่าเรารู้จักกันดี ได้เวลาขอรูปกันแล้วล่ะสงสัยจังว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไง อุ๊ยเขาส่งรูปมาแล้ว โอ้ว้าวเขาคือชายในฝันของฉันเลยนะเนี่ย ใบหน้าของเขาช่างหล่อเหลาแล้วก็ดูกล้ามเนื้อนั้นสิ ดูแข็งแรงดีจังอุ๊ยที่รักของฉัน ฉันจะปริ้นออกมาแล้วก็พกติดตัวไปด้วยทุกที่ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงฉันจะได้เจอเจอเขาแล้ว ฉันรอคอยวันนี้มานานแสนนาน เอ๊ะทำไมเขาถึงมาช้าจัง ฮ่าฮ่าไม่นะไม่นี่ต้องไม่ใช่เขาแน่ๆขอโทษทีนะคะฉันว่าคุณจำผิดคนแล้วล่ะฉันกำลังรอคนอื่นอยู่แน่ แฟนของฉันน่ะทั้งหล่อทั้งล่ำบึก อ่าหืมเขาไปอยู่ไหนเนี่ยหืมคุณเป็นใครไม่นะไม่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 นี่ต้องไม่ใช่เรื่องจริงทำหน้าไม่ถูกเลยแฮะอ่าสงสัยฉันจะลืมปิดเตาอบต้องรีบกลับไปดูแล้วล่ะ แปลกจังแฮะเธอไปไหนของเธอน่ะ ฉากพบกันแบบน่ารักน่ารักมันช่าง น่ารักจริงๆแต่มันมีแต่ในหนังเท่านั้นเหรอมีของให้เราเลือกเยอะแยะเลยอ่ะทุกๆอย่างดูสวยไปหมดซื้ออะไรดีนะซื้ออะไรดีกระเป๋าใบนี้ก็กิ๊บเก๋ดีเนาะฉันจะต้องใช้ได้แน่ๆมันเข้ากันได้ดีกับแจ็คเก็ตตัวนี้นะว่ามะโอ้ไม่ไม่ไม่กระเป๋าฉัน แล้วทันใดนั้นทั้งสองคนก็สบตากันปิ๊งปิ๊ง อืมเธอนี่เองนางฟ้าในฝันของผมเขานี่เองคือคนที่ฉันรอคอยมาตลอดชีวิตเราจะอยู่ด้วยกันจนชั่วนิรันดร์ แต่ว่าได้เวลากลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วล่ะโอ้ no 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 กระเป๋าของฉันเฮ้ระวังหน่อยสิคุณนายสิต้องระวังไอ้งี่เง่าโอ้ยอะไรกันเนี่ยทำลายบรรยากาศการช้อปปิ้งของฉันหมดเลย ไม่มีอะไรที่เหมือนความรักของวัยรุ่นอีกแล้วล่ะ แอบมองถอนหายใจเบาๆส่งข้อความน่ารักน่ารัก โรแมนติกสุดๆโอ้ที่รักของฉันเขาหล่อเหลาจังเลยเนาะ อุ๊ยมีข้อความอีกแล้วเหรอเขียนว่าไงนะหันหลังเหรอหืมได้เลย อ๋อ no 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 อะไรอะไรน่ะฉันจะงงงหรือเปล่าไปให้พ้นจากฉันเลยนะไปโอ้แย่ชะมัดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่แนบแน่นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆ ผู้ชายที่นั่งอยู่ที่ม้านั่งตรงนั้นน่ารักจัง เขามองตรงมาที่ฉันเลยอยากจะรู้จังว่าเขาอยากจะได้อะไรว้าวเธอสวยจังฉันน่าจะไปทำความรู้จักกับเธอซะหน่อยเนาะแต่ว่าผู้ชายคนนี้มีแผนจะทำอะไรสักอย่าง ว้ายกระเป๋าฉันช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยเขาขโมยกระเป๋าของฉันไม่ต้องห่วงนะจ๊ะคนสวยเดี๋ยวผมจัดการให้เองมันง่ายกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะโอ้ว้าวฮีโร่ของฉันฉันจะขอบคุณคุณยังไงดีล่ะขอฉันพาคุณไปเลี้ยงมื้อเย็นนะคะคุณจะต้องตอบแทนบุญคุณผมด้วยการพาไปดูหนัง แต่ก็โชคร้ายที่ในชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเฮ้กระเป๋าของฉันช่วยด้วยค่ะหยุดนะเฮ้คนสวยนี่คุณวิ่งเข้ามาในอ้อมแขนของผมเหรอมานี่มา มากอดกันดีกว่านะช่วยด้วยค่ะเขาขโมยกระเป๋าของฉันอย่ายืนอยู่เฉยๆสิโอ้ยหลีกไปให้พ้นนะฉันจัดการเองก็ได้ว้าวเก่งจังเลยนะแม่คุณ คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับความรักของเราหรือเปล่าคุณคิดว่าสถานการณ์ไหนที่ตลกที่สุดเหรอและคุณเคยมีประสบการณ์แบบไหนบ้างบอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และถ้าคุณเพิ่งเคยดูก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยล่ะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับความรักทั้งในแง่ดีและแง่ร้ายจากช่อง Troom Troom ใช่ละ